ออกเลย อืม เข้ามาเข้ามา ตรงนี้
ขับเคลื่อนระบบนิเวศวัฒนธรรมในพื้นที่แอ่งเชียงแสน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ณ สถานที่แห่งนี้
อนุโมทนาในบุญกุศลใน ถวายทานในครั้งนี้ เพื่อจะอุทิศบุญกุศลให้พระได้รับพรพระเป็นภาษาบาลีมรรคสืบต่อไป ยะถาวะริวะหาปุราปะริปุเรนติสาคะรังหินาทินาสังฆมีสุปฏิทิตาธิคารตังหิตายาสตานะโสหุปะกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราราปรัญจะ
กิจกรรมวันนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่างโครงการวิจัยนะครับภูมิทัศน์ของตำนาน ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลจันจว้านะครับในการฟื้นฟูเวียงหนองหล่มนะครับ เป้าหมายของโครงการนี้ก็คือว่าการฟื้นฟูทุนทางวัฒนธรรมนะครับจาก จากโครงการวิจัยนี้นะครับ แล้วก็จะเราจะ ประกาศนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ เวียงหนองหล่มแห่งนี้เนี่ยครับให้มีสถานะบุคคลทางวัฒนธรรมนะครับ เพื่อเราจะได้ปกปักรักษา เพราะว่าพื้นดินแห่งนี้เนี่ยที่ดินแห่งนี้เนี่ยได้ดูแลรักษาผู้คนมาตลอดตั้งแต่สิงหนวัฒน์กุมารนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ การทำงานทางวัฒนธรรมเนี่ยเราจะขับเคลื่อน แล้วก็ดูแลเวียงหนองหล่มต่อไป และเวียงหนองหล่มก็จะดูแลเราต่อไปนะครับ รวมถึงที่สำคัญมากที่สุดนะครับ ก็คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะครับ ในการที่เราจะปกปักรักษาพันธุ์ ต้นอั้นนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นพืชทางวัฒนธรรมที่มีทั้งมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็รวมถึงเป็นพืชทาง พิถีชีวิตด้วยนะครับ
กิจกรรม ฟื้นใจเวียงหนองด้วยศรัทธา สืบชะตาป่าอั้นป่าต้นอั้น และโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นกิจกรรมการอนุรักษ์เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่สำคัญของวิถีชีวิตผู้คน ที่ได้รับประโยชน์จากระบบนิเวศแห่งนี้ พื้นที่ป่าต้นอั้น นั้นเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเป็นพื้นที่ที่อาศัยของสัตว์นานาชนิดรวมถึงควายเมืองหนองต้นอั้นเป็น พืชพื้นถิ่นที่มีอยู่ในเวียงหนองหล่ม ควรมีการอนุรักษ์และเก็บรักษา ตลอดจนสามารถนำไปใช้เป็นงานหัตถกรรมที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยาวนาน พื้นที่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของตำนานเวียงหนองหล่มที่กล่าวถึงเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานกิจกรรมวันนี้เป็นสิ่งที่ประกาศว่าเวียงหนองหล่มเป็นพื้นที่ที่ มีชีวิตที่ต้องปกปักรักษามีสถานะเดียวกับบุคคล ที่ต้องได้รับสิทธิ์ตามกฎของวัฒนธรรมของเราและได้กำหนดเป็นพื้นที่ปกปักทรัพยากรท้องถิ่น ตามโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเทศบาลตำบลจ้าขอประกาศให้ เวียงหนองหล่ม มีสถานะบุคคลทางวัฒนธรรม และจะปกป้องสิทธิทางวัฒนธรรมให้กับเวียงหนองหล่มต่อไป
ฟ้าหลวงนะคะในการดำเนินจัดทำป้ายโครงการให้กับทางเทศบาลแล้วก็พื้นที่ของเวียงหนองหล่มในครั้งนี้นะคะในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัย
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามครับ
แม่ฟ้าหลวงเป็นอย่างสูง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดป้ายครั้งนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวปรบมือครับผม แบบพุทธครับอันนี้เป็นแบบผี ครับผมนี่เราจะเลี้ยงผีนะฮะ
เป็นพิธีเลี้ยงผี
มีเสียงกลองมีเสียง
ญาตท่านมาร่วมนะคะในกิจกรรมครั้งนี้นะคะโอ้โหอาจารย์คะเริ่มขบวนเริ่มเดินแล้วนะคะค่ะ ค่ะในส่วนของดอกเดี๋ยวขออนุญาตท่านมาด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ ตรงด้านนี้เลยค่ะ ในส่วนของตุงเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปมัดใช่ไหมคะ
ครับผมก็เป็น
ค่ะ
เราถือว่าอย่างท่านท่านนายกได้ประกาศไปนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็น เป็น
ตรงที่จีนเห็นนอกเหนือจากในส่วนของพื้นที่เราแล้วนะคะยังมี ชาวต่างชาตินะคะอาจารย์ที่มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะเราจะฟังเราสองคน
ผมเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับเราก็จะใช้พื้นที่
อ๋อ
พื้นที่ของความอุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อบอกเทวาฟ้าดินนะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านปกปักรักษาณที่แห่งนี้นะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณเหมือชื่นจินดาธรรมนะครับพี่นันนะครับเป็นผู้กล่าวโองการนะครับขอเรียนเชิญครับ
สักเคกาเมจะรูเปสิริสิขาลตเตจันตะลิเควิมาเนวันทิตวาดูลาหมู่เตบเต้าอันอยู่ดานด้าวแผ่นดินพระสุธาสังขยาหลวงนาว่าได้และก้อยกล้วยอ้อยตั้งไว้เป็นถ้อยหากดูงามมัทุบุภาราจางามตั้งไว้โภชนาเป็นถ้อยตั้งจ่อน้อยและตุงใจลมปัดไปกวัดแกงธนาเจ้าตั้งมวลมากมีโอกาสเมตตาฮับเอายังเครื่องพีกรรมแก้มเลี้ยงแห่งหม่อนค่าอย่าได้เนินช้า
ร่วมกันปกปักรักษานะครับ
ค่ะและในลำดับพิธีการต่อไปนะคะจะขออนุญาตท่านประธานในพิธีนะคะท่านธนงศักดิ์ทองแสนนะคะได้ผูกผ้าใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นการผูกผ้าที่ต้นเสาใจเมืองเวียงหนองหล่มนะคะ
นะครับ
ค่ะ
อ่ามโหรีกลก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 
ขออนุญาตน้องๆ
อ่าฮะ
คุ้มมากเลยนะคะ ถึงท่านรองศาสตราจารย์ดรพลวัฒน์ประพัฒน์ทองนะคะท่านหัวหน้าโครงการวิจัยได้ร่วมผูกผ้าในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผม ครับแล้วก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ร่วมกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อความงอกงามนะครับเพื่อเพื่อความเจริญนะครับแล้วก็เพื่อความดีงามในพื้นที่
ค่ะ แน่นอนได้ว่าจะต้องมีหลายหลายหลายคนนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะคะที่ผ่านไปผ่านมาก็คงจะเอ๊ะต้นอะไรคงจะได้แวะเข้ามาดูนะคะรวมไปถึงช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาดอกอั้นก็จะบานด้วยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืมครับครับ
อาจารย์ยืนยัน ดูที่เป็นหนามๆนี่ไม่ใช่ต้นงิ้วใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับ ครับจะเป็น
วันนี้จริงๆก็ขอบคุณมากที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเรื่องการประกาศ ประกาศสถานะบุคคลทางวัฒนธรรมของเวียงหนองหล่มเนี่ยจะเผยแพร่ออกไปแล้วเราก็จะ สถาปนาเรื่องนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็จะจะปกปักรักษาเพราะว่าเวียงหนองหล่มเนี่ยเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมพื้นที่แห่งชีวิตนะครับถ้าเวียงหนองหล่มขาดไปเนี่ยผู้คนเนี่ยยากจนลงทันทีนะครับแล้วผมคิดว่าต่อไปเนี่ยนะครับในทุกๆปีเนี่ยมหาวิทยาลัยก็ จะหาวิธีนะครับจริงๆก็อยากจะร่วมมือกับทางเทศบาลนะครับตำบล จันจว้านี่นะครับในการจัด ประเพณีนี้ให้เป็นประเพณีประจำปีของของเทศบาลนะครับ